สวัสดีค่ะ เอาภาพสเปนมาให้ดูนะคะ ไปเที่ยวมาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ เราไปที่ Alacante นะคะ ไม่ห่างจากสวีเดนเท่าไหร่นะคะ บินประมาณแค่ 4 ชั่วโมง ประมาณนี้นะคะ หาดที่เราไปชื่อว่าหาด San julan นะคะ จากสนามบินนั่งรถมาประมาณ 30 นาทีค่ะ มีหาดนี้นะคะจะมีรถไฟฟ้านะคะเลียบชายหาดตลอดนะคะ หาดนี้จะมีเฉพาะคนสเปนนะคะ ไม่ค่อยมีคนนักท่องเที่ยวนะคะ คนต่างชาติไม่ค่อยมีนะคะ อากาศเขาก็จะร้อนแบบร้อนแห้งนะคะ เพราะเขาติดกับแอฟริกา แต่หาดที่นี่เขาสวยมากสะอาด แล้วก็สิ่งที่ประทับใจคือ เขาจะมีกิจกรรมชายหาดให้เล่นตลอดนะคะ เขาจะทำไว้ให้เลยนะคะสำหรับวอลเลย์ชายหาดฟุตบอลชายหาดนะคะ พวกกิจกรรมชายหาดต่างๆนะคะ มีหมดเลยค่ะ แล้วพวกหนุ่มๆสาวๆทุกคนนะคะ ก็ชอบออกกำลังกายกันมากเลยค่ะ แดดร้อนๆนะคะเขามาออกกำลังกายคนที่นี่หุ่นดีมากเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ แต่เราไม่ไหวค่ะ เดินแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วค่ะ ต้องกลับเข้าโรงแรมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้กับการท่องเที่ยวนะคะ คือได้เรียนรู้วัฒนธรรม แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะคะ วิถีชีวิตนะคะ หาดนี้ร้านอาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็ร้านอาหารร้านขนมเยอะมากนะคะ เสียดายเราไปแค่ 4 วันนะคะ ไม่มีเวลาถ่ายรูปให้ครบนะของเล่นเด็กเขาก็มีให้เยอะเลยนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ไว้สำหรับเด็กนะคะ หาดสวยสะอาดค่ะ เขามีคนมาทำความสะอาด แล้วตรงตอนเย็นๆนะคะเขาก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายค่ะเลียบชายหาด เราก็จะออกเดินตอนกลางเย็นๆเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ คนเยอะตลอดค่ะ ไม่อันตรายด้วยนะคะ หาดนี้มีน้ำล้างเท้าให้ตลอดทางเลยค่ะ